หอระฆังโอ่งมังกรทองครับผม หมอลำบอยมาลำทางเมืองบึงกาฬ เขาเจ้าก็เลยว่าหมอลำบอยเข้าไปเบิ่งให้แหน่พะนะ มันเป็นตาเบิ่งแท้ดิ เป็นตาตื่นหน้าตื่นตาตื่นใจแท้ดิพะนะ หมอลำบอยก็เลยเข้ามาเบิ่ง เข้ามาแล้ว โอ้ เป็นที่อัศจรรย์จริง นี่เป็นโอ่งมังกร นี่โอ่งมังกรมันเป็นโอ่งใหญ่ดิ โอ่งน้อยๆ คันเป็นบ้านเฮาก็เป็นไหปลาแดก นี่ เขาเจ้าสิไปเฮ็ด เขาเจ้าสิเอาปูนมาเทใส่แล้วก็เฮ็ดเป็นโค้งก่อร่างวางโค้ง โอ้ เฮ็ดดี เศษน้อยๆ มันนี่เขาเจ้าก็สิเอามาแปะแปะแปะนำอันนี้ เดี๋ยวพาหมู่เจ้าย่างเบิ่งจักรอบซะก่อน ย่างอ้อมไปนี่จักรอบซะก่อน นี่ ผู้ใดซื้อมาถวายก็แต่มันมาซื้อมาถวายหลายคักแน่แท้ ในบ้านนี่ก็สิซื้อมาผู้ละ 10 หน่วย 20 หน่วยนี่เนาะ ซื้อมาให้หลวงพ่อเราเฮ็ด นี่แหม่ โอ้ย เขาเจ้าก็จะแม่นดูเฮ็ดคักแน่เนาะ โอ้ย หน่วยน้อยๆ ก็มีแม่นแหม่ เป็นหอระฆังโอ่งมังกรทองพะนะ นี่ หมอลำบอยสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่สอง อันนี้เป็นชั้นแรก นี่ชั้นแรก งามอยู่นี่เนาะ ก็เป็นแปลกตาไปจังหนึ่งอีกดิ เป็นแปลกตาไปจังหนึ่งอีก นี่ บัดที่นี่สิให้ผู้เจ้าเบิ่งเข้าไปทางด้านในบัดนี้ พุ่นมือกล้องไปยืนอยู่สู่พุ่นเลย เล็งมาใส่อันนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ นั่นไหม มันคงถาวรดินี่ บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขาเจ้านี่เทปูนลงใส่ ขึ้นมาพี่บัดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ อันนี้สิเป็นหม่องหอยระฆัง หอระฆัง โอ้ บาดนี้มาเบิ่งขั้นใดบาดนี้ อันนี้เฮาขออนุญาตจากหลวงปู่หลวงตาแล้ว เพิ่นว่าขึ้นไปเบิ่งเลย หมอลำบอยพะนะ ขึ้นไปเบิ่งเลยพะนะ อนุญาตแล้วพะนะ นี่ เบิ่งบางขั้นใดก็เอาโอ่งนี่เฮ็ดสินี่ แหม่ บ่เป็นตาโอ่งผ้าหรู ขั้นใดก็เอาโอ่งเฮ็ดยังวะเนี่ย ขึ้นมา มือกล้องขึ้นมาได้บ่
มันขึ้นได้เทียบ
โอ้ ขออนุญาตเด้อ หลวงปู่หลวงตา ลูกหลานบ่เคยเห็น ละงามอีหลีเนาะ บ่คิดว่าโอ่งมังกรน้อยเฮาสิเฮ็ดเป็นหอระฆังได้ บ่คิดว่าจักเที่ย ขึ้นมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่เป็นชั้นที่สองบัดนี้ นี่ ชั้นที่สองก็เป็นโอ่งมังกรน้อยคือเก่าหั่นละ นี่ แต่ว่าคันแม่นเพิ่นตีระฆัง เพิ่นก็สิไปตีชั้นแรกพุ้นล่ะ เพิ่นบ่ขึ้นมาดอกชั้นนี่ มันขึ้นยาก หลวงปู่หลวงตาเฒ่าเราก็ขึ้นยาก เพิ่นก็สิตีชั้นที่แรกพุ้นล่ะ นี่ อ๋อ เฮ็ดดีอยู่ นี่ โอ่งน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นี่แหละเพิ่นเฮ็ด โอ้ย แปลกตาอยู่ บ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้ย ชาตินี้ผู้ข้าได้มาเห็นแล้ว หอระฆังโอ่งมังกรน้อยนี่แหม มันเพิ่นฝังหยังไว้ในนี่ ไหเงินไหคำบ่ นี่ หมู่เจ้ามาเบิ่งเด้อ อยู่ในวัด วัดอันพี้ละ อยู่ทางอำเภอเมืองบึงกาฬ นี่ลงมาบาดนี่ โอ้ ผู้ใดเป็นสถาปนิกมาออกแบบได้ดี เฮ็ดดีคักเนี่ย นี่